อันนี้จะหลายกว่า สามสิบ ฟองนะคะทุกคน เพราะว่า อ่า ซื้อมาสองแผงนะคะ แผง ก็ใส่ให้มันเต็มเลยนะคะ ว่าน้ำเฮาสิพอบ่น้ำเกลือ เสียงจะดังจักหน่อยแน่นะคะ อ่า จากที่ล้างไข่เป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ อ่า วางไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ จั่งสิเรียงในขวดโหลนะคะพี่น้อง แล้วเราก็มาต้มน้ำเกลือทานะคะ เกลือนี่เราสิใส่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ น้ำเกลืออดีตมันมีเกลืออยู่แค่นี้ เป็นเป็นเกลือเกลือสินเธาว์นะคะ กะมีประมาณถ้วยหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็น้ำน้ำก็สิใส่ประมาณนี้ค่ะ สูตรก็คือเกลือปริมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งเกลือหนึ่งนะคะ น้ำนี้จะเป็นน้ำกินนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ก็จะเทน้ำลงไปให้นะคะ สังเกตว่าอันนี้เป็นเกลือสินเธาว์นะคะ สิบ่สะอาดปานใดนะคะ แต่ว่าก่อนที่มะลิสิใส่มาสิใส่แช่ใส่ไข่นะคะ กะสิกรองก่อนนะคะ เคยเฮ็ดแล้วนะคะรอบหนึ่งน่ะ ตอนนั้นก็คือมะลิจะต้มเลยนะคะ มันเกลือมันบ่ละลายนะคะ อันนี้ก็ว่าจะคนก่อนนะคะ อันนี้ลองลองเบิ่งนะคะ ว่ามันจะละลายบ่เกลือที่เราต้มนะคะ ความเค็มเนี่ยมะลิจะดองไว้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดมื้อนะคะก็จะเค็มพอดีนะคะบ่ค่อยเค็มปานใดนะคะ ถ้าไผบ่มักเค็มแรงก็จะ เจ็ดมื้อนะคะ เจ็ดมื้อเอาออกมากินได้นะคะ มันบ่ค่อยละลายนะคะพี่ สิเอาประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวอ่าเกลือที่เหลือนะคะก็จะเอาไว้นะคะ บ่ละลายเลย เกลือนี่ จะทิ้งให้มันเย็นก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมากรองนะคะ กรองกรอง เกลือยังไม่ทันละลายอ่ะ เดี๋ยวจะมาล้างไข่กันนะคะ ล้างไข่ให้สะอาดนะคะ เราไปพักไว้ ในขวดโหล เรียงให้สวยงามนะคะ ก่อนสิเทน้ำ น้ำเกลือที่เราต้มแล้วนะคะ ก็ต้องให้มันเย็นก่อนนะคะ จั่งสิเอามาเทใส่ไข่นะคะ อันนี้อันใหม่นะคะนี่มาใส่ เราสิเช็ดก็ได้นะคะ เช็ดให้มันสะอาดนะคะ แต่ว่า วันนี้จะใส่แบบ ล้างนะคะ ค่อยๆล้างนะคะ เดี๋ยวมันจะแตก
กินมาม่าอร่อยอร่อย ครับ นี่ก็คือ ครับ อย่างนี้ครับ เป็นเป็น ครับมาครับ อร่อย อร่อยครับ อร่อยครับ มากินเผ็ดได้ผักผัก มากินมาม่าครับ อะไร ไทยต้มดี กินกันเลย
แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะทิ้งไว้ให้มันแห้งนะคะ หลังจากที่เราล้างไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้มันแห้งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไข่แห้งแล้ว สามสิบหก ฟองนะคะ นี่นะคะไข่ที่มันแห้งแล้วนะคะ สามสิบ ฟองนะคะทุกคน หลังจากที่เราล้างไข่นะคะ แล้วก็เอาไว้ให้มันแห้งแล้วนะคะ อันนี้ไข่ สามสิบ ฟองที่เราสิเอามาดองเกลือในมื้อนี้นะคะ เฮ็ดไข่เค็มนะคะ เราก็จะเอามาเรียงในโถนะคะ เรียงโถนี่นะคะ เรียงใส่โถนะคะ อันนี้จะหลายกว่า สามสิบ ฟองนะคะทุกคน เพราะว่า อ่า ซื้อมาสองแผงนะคะ แผง ก็ใส่ให้มันเต็มเลยนะคะ ว่าน้ำเฮาสิพอบ่น้ำเกลือ เสียงจะดังจักหน่อยแน่นะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นน้ำเกลือนะคะ ที่เฮา อ่า ต้มไว้นะคะ แล้วก็ให้ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะ เทน้ำเกลือนะคะ เทให้ท่วมไข่นะคะ น้ำเกลือสิพอบ่น้อ ย้านบ่พอนะคะทุกคน พอบ่น้อ เหมือนจะ อ่า น่าจะได้ ได้อยู่ค่ะ อ่า มะลิก็จะเอาหาหยังก็ได้นะคะ มาทับไข่ไว้นะคะ บ่ให้มันลอยนะคะ มะลิก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำเกลือ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไว้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็น อ่า ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มแช่น้ำเกลือนะคะทุกคน อากะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด มื้อนะคะ ถึงจะพอกินนะคะ จะบ่เค็มปานใดนะคะ สูตรนี้จะบ่เค็มปานใดนะคะ ถ้าอยากบ่อยากกินเค็มเราก็ไว้ประมาณเจ็ดมื้อนะคะ เดี๋ยวมะลิก็จะเฮ็ดสัญลักษณ์นะคะ เขียนเอาปากปากกามาเขียนว่าเราเริ่มเฮ็ดมื้อใดนะคะ